ความประสงค์ของฉัน
เป็นนักสะกดจิต
จะเป็นคำสั่งการของคุณ
เยี่ยม เล่น นี่เรียบร้อย <laughs> นี่ ว่าเราจะได้เป็นบทบาทอะไร
ความประสงค์ของฉัน
เป็นนักสะกดจิต
จะเป็นคำสั่งการของคุณ
เยี่ยม เล่นฆาตกรมาบ่อยแล้วเล่นตัวกลางบ้างผู้เล่นผู้เล่นเรายังไม่เคยเล่นตัวกลางเลย เราจะฆ่าคนก่อน โอ้โหแล้วคือแบบ มันก็เริ่มยากแล้วไง หึ โอ้โหตายสอง เมื่อกี้ใช่ไหมเราจะบอกเหตุการณ์นะมีฟ้ามิ้นท์แดงน้ำเงินเข้าไปในห้องไฟแล้วน้ำเงินตายแดงรายงานศพแล้วฟ้ามิ้นท์ก็เดินออกมา เราสงสัยสีฟ้ามิ้นท์อะเป็นฆาตกรหรือเปล่าไม่รู้
มารู้มันคือไผอ่ะ ไม่ได้เป็นธนากรของกู คือ คนดู คนดู ธนากรอ่ะ
ฉันดูแล้ว โอ้โห
อย่ามาเรียกสีน้ำตาล
เขาไม่ได้เป็นเราบอกได้เลย
แต่เมื่อกี้ใช่ไหมมีขาว น้ำเงินแดงอยู่ในห้องไฟและประเด็นคือแดงมันไม่ใช่ผู้เล่นมันเป็นบอท
แด งแดงอาจจะฆ่า ได้ แดงอาจจะฆ่าแล้วโหวตก็ได้
แดงไม่ได้เป็นเอาฟ้ามิ้นออกไปเลย เพราะว่าเมื่อกี้ใช่
ไม่ได้เป็น
แดงเขาเป็นบอทบอทไม่มีผู้เล่น
ว่าอย่างนั้นเนี่ยชื่อว่าอย่าง
บอทไม่มีผู้เล่นแดงเขียวเหลืองเป็นบอทหมด สมน้ำหน้าฉันรู้ว่าเธอเป็นฆาตกรเธอออกมาเมื่อกี้แมปแมปจะไม่ใช่เธอได้ยังไง น่ะเห็นไหมคือตัวแฝงชัดๆเฮ้ย เราจะสะกดจิตสีอะไรดี เราต้องแกล้งทำเป็นไปก่อน คนก่อนอ่ะ มันจะไม่มีคนเล่นเฮ้ยเฮ้ย เราจะกดสีน้ำตาลเลยละกัน อ้า เราจะไปฆ่าส้ม โอเคเรียบร้อย เราข้ามเรื่องไปก่อน ไม่มีหมอนะ ทุกคนโหวตสีส้มไปเลยส้มเป็นฆาตกรส้มเป็นภารโรงตาที่แล้วใช่ไหมฟ้ามิ้นท์น่ะมันเป็น spy ตานี้เอาส้มออกไปเลยก่อนเมื่อกี้ใช่ไหมเราอยู่กับน้ำตาลเขียวเราอยู่กันสามคนแล้วส้มมันนำหน้าไปก่อนศพสีม่วงอยู่ที่คลัง จะหาอะไรล่ะจ๊ะสีส้มไม่รอดแล้ว มันก็ต้องเหลือส้มไหมเพราะว่าเราน้ำตาลแล้วก็เขียวอยู่ด้วยกันสามคนแล้วก็ไอแดงกับเหลืองอ่ะมันก็เป็นบอทด้วย เขียวก็เป็นบอทแล้วว่าส้มเนี่ยแหละเป็นภารโรง ถ้าส้มไม่โดนโหวตออกผมเนี่ยแหละจะเป็นคนไปฆ่าส้มเอง เฮ้ยหรือว่าน้ำตาลเป็นภารโรงวะ เอารีบๆโหวตสีส้มเป็นฆาตกร เฮ้ย สีเหลืองฆาตกรอะไร โอ้ยเบื่อกับบอทว่ะ มาเราจะตาม เราจะอยู่กับสีน้ำตาลตลอดเวลา เราจะไม่ห่างเหิน ไปซ่อมนะไปซ่อมนะ ซ่อมเถอะ เฮ้ยเสร็จยัง เราต้องไปฆ่าเหลือง โอเคครบอยู่ เจอศพสีเหลืองอยู่ที่ห้องแอดมินก็บอกให้โหวตส้มส้มมันเป็นฆาตกรทำไมไม่มีใครเชื่อเราเลยอ่ะ บอกให้โหวตส้มส้มเป็นฆาตกรส้มเป็นภารโรงเข้าใจไหม เฮ้ยหรือว่าน้ำตาลเป็นภารโรงวะแล้วเราไปสะกดจิตโดนมัน ยังไงมันก็ต้องสีส้มมันแหละ ยังไงก็ต้องสีส้มไม่เนียนส้มช่างประปาตายแล้วเรารู้ว่าใครเป็นช่างประปา เฮ้ย ทำไมน้ำตาลโดนโหวตออกเนี่ย เฮ้ย ฮะ เหลือตัวแฝงหนึ่งคน อ๋อ รู้แล้วว่าคนต่อไปฉันจะฆ่าใคร ฉันจะไปซ่อม เราจะต้องทำแผนไหนดีอ่ะ จะรอดไหม ส้มน่าจะอยู่ห้องพยาบาล โอ้ยรีบมาซ่อมกันดิ มาฆ่าเขียวก่อนละกัน หารอยฆ่าเอานะครับทุกคน อย่าเพิ่งส่งนะ ไปนายไปฝั่งนั้นละกัน เดี๋ยวเราจะไปฆ่าส้มปิดเกม เฮ้ย ปิดเพื่อ โอ้ย เบื่อฆาตกรว่ะ มันจะไม่ยอมง่ายเลยใช่ไหม ไอ้ฟ้ามิ้นท์เนี่ย ต้องฆ่าส้ม นี่ เรียบร้อย <laughs> นี่
มารู้อะไรมารู้ รู้ละไม่ใช่อยู่ก่อน
อุ๊ย ขอบคุณนะที่เป็นเหยื่อให้เราอ่ะส้ม ก็คลิปมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเป็นบทบาทอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย